สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสรุปเนื้อหาเรื่อง ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับความประพฤติและการปฏิบัติของวิชาชีพครูนะคะ ค่ะ วันนี้เราจะสรุปเรื่องมาตรฐานวิชาชีพครูนะคะ จรรยาบรรณวิชาชีพ และสมรรถนะวิชาชีพนะคะ ค่ะ มาดูมาตรฐานวิชาชีพครูนะคะ มาตรฐานวิชาชีพทางการศึกษา หมายถึง ข้อกำหนดเกี่ยวกับคุณลักษณะและคุณภาพที่พึงประสงค์นะคะ ในการประกอบวิชาชีพทางการศึกษา ซึ่งประกอบด้วย 3 มาตรฐานนะคะ 1 ก็คือมาตรฐานความรู้และประสบการณ์วิชาชีพ 2 มาตรฐานการปฏิบัติงานนะคะ และ 3 มาตรฐานการปฏิบัติตนนะคะ หลักการจำนะคะก็คือ มาตรฐานวิชาชีพครูนะคะ มี 3 มาตรฐานนะคะ ก็คือ รู้ งาน ตนนะคะ ค่ะ มาตรฐานความรู้และประสบการณ์วิชาชีพนะคะ จะมี 2 ข้อนะคะ ก็คือ 1 มาตรฐานความรู้นะคะ 2 มาตรฐานประสบการณ์วิชาชีพนะคะ ค่ะ มาดูมาตรฐานความรู้กันก่อนนะคะ มาตรฐานความรู้นะคะ จะต้องมีคุณวุฒินะคะ ไม่ต่ำกว่าปริญญาตรีทางการศึกษานะคะ หรือเทียบเท่า หรือคุณวุฒิอื่นที่คุรุสภารับรองนะคะ มาตรฐานความรู้นะคะ มี 11 มาตรฐาน มาตรฐานที่ 1 ก็คือ ความเป็นครู มาตรฐานที่ 2 ก็คือ ปรัชญาการศึกษานะคะ ตัวนี้จะเพิ่มมาจากเดิมนะคะ มาตรฐานที่ 3 ก็คือภาษาและวัฒนธรรมนะคะ มาตรฐานที่ 4 ก็คือ จิตวิทยาสำหรับครูนะคะ มาตรฐานที่ 5 ก็คือหลักสูตรนะคะ มาตรฐานที่ 6 นะคะ ก็คือการจัดการเรียนรู้และสิ่งแวดล้อมเพื่อการเรียนรู้นะคะ มาตรฐานที่ 7 ก็คือการวิจัยเพื่อการพัฒนาการเรียนรู้ มาตรฐานที่ 8 ก็คือ นวัตกรรมและเทคโนโลยีสารสนเทศทางการศึกษานะคะ มาตรฐานที่ 9 ก็คือการวัดและการประเมินผลการเรียนรู้นะคะ มาตรฐานที่ 10 ก็คือการประกันคุณภาพการศึกษานะคะ ตัวนี้ก็จะเพิ่มมาจากเดิมนะคะ มาตรฐานที่ 11 นะคะ ก็คือ คุณธรรม จริยธรรมนะคะ และจรรยาบรรณ ตัวนี้ก็จะเพิ่มมาจากเดิมนะคะ ค่ะ มาดูมาตรฐานประสบการณ์วิชาชีพนะคะ จะมี2ข้อนะคะ 1 ก็คือจะต้องผ่านการปฏิบัติการสอนนะคะ ในสถานศึกษาเป็นเวลาไม่น้อยกว่า1ปี จำนะคะ เป็นเวลาไม่น้อยกว่า1ปี 2 จะต้องผ่านเกณฑ์การประเมินการปฏิบัติการสอนตามหลักเกณฑ์นะคะ วิธีการและเงื่อนไขที่คณะกรรมการครุสภากำหนดนะคะ ค่ะ มาดูมาตรฐานการปฏิบัติงานนะคะ จะมี 12 ข้อนะคะ ค่ะ มาดูมาตรฐานข้อที่1นะคะ ก็คือปฏิบัติกิจกรรมทางวิชาการเกี่ยวกับการพัฒนาวิชาชีพครูอยู่เสมอนะคะ มาตรฐานข้อที่2นะคะ ก็คือตัดสินใจปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ โดยคำนึงถึงผลที่จะเกิดแก่ผู้เรียนนะคะ มาตรฐานข้อที่3นะคะ ก็คือมุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนนะคะ ให้เต็มตามศักยภาพนะคะ มาตรฐานข้อที่4นะคะ ก็คือพัฒนาแผนการสอนนะคะ ให้สามารถปฏิบัติได้เกิดผลจริงนะคะ มาตรฐานข้อที่5นะคะ ก็คือการพัฒนาสื่อการเรียนการสอนนะคะ ให้มีประสิทธิภาพอยู่เสมอนะคะ มาตรฐานข้อที่6นะคะ ก็คือจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนะคะ โดยเน้นผลถาวรนะคะ ที่จะเกิดแก่ผู้เรียนค่ะ มาตรฐานข้อที่7นะคะ ก็คือรายงานผลการพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนได้อย่างมีระบบนะคะ มาตรฐานข้อที่8ก็คือปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้เรียนนะคะ มาตรฐานข้อที่9ก็คือร่วมมือกับผู้อื่นนะคะ ในสถานศึกษาอย่างสร้างสรรค์ มาตรฐานข้อที่10นะคะ ก็คือร่วมมือกับผู้อื่นนะคะ ในชุมชนอย่างสร้างสรรค์นะคะ มาตรฐานข้อ11นะคะ ก็คือแสวงหาและใช้ข้อมูลข่าวสารในการพัฒนานะคะ และมาตรฐานข้อ12นะคะ ก็คือสร้างโอกาสให้ผู้เรียนนะคะ ได้เรียนรู้ในทุกสถานการณ์นะคะ ค่ะ มาดูมาตรฐานการปฏิบัติตนนะคะ มาตรฐานการปฏิบัติตนก็คือจรรยาบรรณวิชาชีพนะคะ ค่ะ มาดูความหมายของจรรยาบรรณวิชาชีพครูนะคะ จรรยาบรรณวิชาชีพครูหมายถึง แบบแผนความประพฤติที่ผู้ประกอบวิชาชีพครูทุกคนนะคะ จะต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดนะคะ เพื่อให้เกิดพฤติกรรมที่พึงประสงค์นะคะ มีอยู่ 9 ข้อนะคะ 5 จรรยาบรรณนะคะ ค่ะ ก็คือจรรยาบรรณต่อตนเองนะคะ จะมี1ข้อนะคะ ก็คือมีวินัยในตนเองนะคะ พัฒนาตนเองด้านวิชาชีพ บุคลิกภาพ และวิสัยทัศน์ ให้ทันต่อการพัฒนาทางวิทยาการ เศรษฐกิจสังคมนะคะ และการเมืองอยู่เสมอ ค่ะ จรรยาบรรณต่อวิชาชีพนะคะ มี1ข้อนะคะ ก็คือรักศรัทธา ซื่อสัตย์สุจริต รับผิดชอบต่อวิชาชีพ เป็นสมาชิกที่ดีขององค์กรวิชาชีพนะคะ จรรยาบรรณต่อผู้รับบริการนะคะ มี5ข้อนะคะ ก็คือ ต้องรัก เมตตา เอาใจใส่ ช่วยเหลือ ส่งเสริมให้กำลังใจแก่ศิษย์นะคะ และผู้รับบริการตามบทบาทหน้าที่โดยเสมอหน้านะคะ ส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้นะคะ ทักษะและนิสัยที่ถูกต้อง นะคะ ที่ดีงามแก่ศิษย์และผู้รับบริการนะคะ ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีนะคะ ทั้งกายวาจาและใจนะคะ ไม่กระทำตนเป็นปฏิปักษ์นะคะ ต่อความเจริญทางกาย สติปัญญา จิตใจ อารมณ์ และสังคมของศิษย์และผู้รับบริการนะคะ ให้บริการด้วยความจริงใจนะคะ และเสมอภาค โดยไม่เรียกรับหรือยอมรับผลประโยชน์ จากการใช้ตำแหน่งหน้าที่โดยมิชอบนะคะ ค่ะ มาดูจรรยาบรรณต่อผู้ร่วมประกอบวิชาชีพนะคะ มี1ข้อนะคะ ก็คือพึงช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะคะ อย่างสร้างสรรค์ โดยยึดมั่นในระบอบคุณธรรมนะคะ สร้างความสามัคคีในหมู่คณะนะคะ ค่ะ มาดูจรรยาบรรณต่อสังคมนะคะ มี1ข้อนะคะ ก็คือเป็นผู้นำในการอนุรักษ์และพัฒนาเศรษฐกิจ สังคม ศาสนา ศิลปวัฒนธรรม ภูมิปัญญา สิ่งแวดล้อม รักษาผลประโยชน์ของส่วนรวมนะคะ และยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตยนะคะ อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะคะ สรุปนะคะ ก็คือจรรยาบรรณวิชาชีพนะคะ มี5จรรยาบรรณนะคะ ก็คือ 1 ก็คือต่อตนเอง 2 ต่อวิชาชีพ 3 ต่อผู้รับบริการนะคะ 4 ต่อผู้ร่วมประกอบวิชาชีพ และ 5 ต่อสังคมนะคะ หลักการจำนะคะ ก็คือ ตน ชีพ รับ ร่วม สังนะคะ ข้อสอบเคยถามนะคะว่าจรรยาบรรณในข้อใดนะคะสำคัญที่สุดนะคะ ก็คือจรรยาบรรณต่อผู้รับบริการนะคะ ซึ่งมี5ข้อนะคะ เยอะที่สุดสำคัญที่สุดนะคะ ค่ะ มาดูสมรรถนะวิชาชีพนะคะ สมรรถนะหมายถึง คุณลักษณะของบุคคลนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับผลการปฏิบัติงานนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยความรู้ ทักษะ และความสามารถนะคะ สมรรถนะของครูนะคะ ประกอบไปด้วย2สมรรถนะนะคะ ก็คือสมรรถนะหลักและสมรรถนะประจำสายงานนะคะ ค่ะ มาดูสมรรถนะหลักก่อนนะคะ ประกอบด้วย 5 สมรรถนะนะคะ ก็คือ 1. การมุ่งผลสัมฤทธิ์ในการปฏิบัติงานนะคะ ข้อ 2 ก็คือการบริการที่ดีนะคะ ข้อ 3 ก็คือการพัฒนาตนเองนะคะ ข้อ 4 ก็คือการทำงานเป็นทีมนะคะ และข้อ 5 นะคะ ก็คือจริยธรรมและจรรยาบรรณวิชาชีพครูนะคะ ค่ะ มาดูสมรรถนะประจำสายงานนะคะ ประกอบด้วย 6 สมรรถนะนะคะ 1 ก็คือการบริหารหลักสูตรนะคะ 2 ก็คือการพัฒนาผู้เรียนนะคะ ข้อ 3 ก็คือการบริหารจัดการชั้นเรียนนะคะ ข้อ 4 ก็คือการวิเคราะห์ สังเคราะห์ และการวิจัยเพื่อพัฒนาผู้เรียนนะคะ ข้อ 5 ก็คือภาวะผู้นำครูนะคะ และข้อ 6 ก็คือการสร้างความสัมพันธ์และความร่วมมือกับชุมชนนะคะ เพื่อการจัดการเรียนรู้ สรุปนะคะ สมรรถนะหลักนะคะ ก็คือการพัฒนาตนเองนะคะ ส่วนสมรรถนะประจำสายงานนะคะ ก็คือการพัฒนาผู้เรียนนะคะ สมรรถนะหลักจะมี 5 ข้อนะคะ สมรรถนะประจำสายงานจะมี 6 ข้อนะคะ หลัก 5 นะคะ ประจำสายงาน 6 นะคะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามนะคะ ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ช่อง iBank Warayut ของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ